ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกรที่เคารพครับ ผมดรปิยวิทย์ โกฎเพชรครับประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรครับวันนี้ ผมหมดวาระนะครับในการลงตำแหน่งซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นประธานสภาเกษตรกรมาเนี่ยสิบปีนะครับ วันนี้ก็ได้ทำ เรื่องดูแลพี่น้องเกษตรกรทุกด้านครับทั้งด้านพืชด้านสัตว์ด้านประมงครับ เราจะทำข้อเสนอต่างๆถึงรัฐบาลถึงนายกรัฐมนตรีถึงรัฐมนตรีนะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเป็นข้อเรียกร้องที่พี่น้องเกษตรกรได้ทำเรื่องถึงมานะครับเรื่องนี้ก็จะขอรายงานต่อก่องานใหม่นะครับ วันที่สิบเก้าที่ถึงครับเข้าคูหาครับซึ่งคูหาเนี่ยครับก็ในเขตเมืองเนี่ยก็จะมีอยู่เก้าตำบลนะครับก็จะมี ตำบล วังไผ่นะครับตำบลบางลึกตำบลนาชะอังตำบลนาทุ่งนะครับตำบลท่าทะเภาตำบลบางหมาก ตำบลท่ายางตำบลปากน้ำและตำบลหาดเสรีทั้งหมดเก้าตำบลครับท่านเข้าคูหานะครับคูหาท่านก็อยู่ใกล้ๆบ้านท่านนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ทางกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดไว้นะครับท่านเข้าคูหาวันอาทิตย์นี้นะครับกาเบอร์สองนะครับเบอร์สองนะครับดรปิยวิทย์ โกฎเพชรกับหมอต้อครับเบอร์สองครับฝากด้วยนะครับเบอร์สองครับ เบอร์สองนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ